ำดูดซึมได้ ดี เอ็น เอ อยู่ในไข่แดงเราบอกเขาเนี้ยแล้วนิวเคลียสยังอยู่ในไข่แดงอีกทีโอ้ทุกคนก็บังอ้อผมจะเปรียบเทียบให้เขาฟังเป็นอย่างนี้แล้วไอ้ตัวไมโทคอนเดรียถ้าเราพูดทับเนี่ยคนไม่เข้าใจหรอก
อืม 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 อืม
ผมเองผมเข้ามาเออไมโทคอนเดรียผมเข้าใจไงแต่เวลานั้นเราก็บอกขบวนการผลิตพลังงานเนี่ยมันมีขบวนการมันปกติแล้วเซลล์เราควบคุมได้ตอนที่เราเราหนุ่มทุกอย่างฟิตหมดเลยทำงานครบถ้วนเลยพอเวลาทำไปทำมาเครื่องยนต์ก็เก่าลงแรงก็ไม่มีของเสียก็ออกมาเยอะท่อไอเสียก็ออกมาเยอะกลไกการทำงานก็เสียหายก็พอดีในที่เซลล์มันก็ตายไปมันเป็นอย่างนี้ไงเราก็บอกเนี้ยคุณให้รางวัลชีวิตของตัวคุณเองด้วยสุขภาพที่แข็งแรงมันดีกว่าไหมเชื่อไหมครับผมทำงานเนี่ยผมเพิ่งผมเข้ามาไลฟ์เวนเทจที่สองปีกว่านะหนึ่งปีแรกผมไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆถึงแม้ว่าผมเห็นข้อมูลเยอะขนาดนั้นนะผมยังไม่เชื่อเลยนะครับว่าโปรตีนจะทำให้ผมหายขาดได้นะผมรอไปวิ่งลายจนกระทั่งถึงครบปีหมอบอกเฮ้ยตกลงวันผ่านนะแล้วผมก็มานั่งศึกษาศึกษาแล้วผมเรียนรู้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นผมทำมาปีกว่าโอ้รายได้ของผมที่ผมได้จากทุกอย่างทุกช่องทางของของบริษัทไลฟ์เวนเทจเชื่อไหมครับรายได้สุทธิผมมากกว่าสิบปีที่ผมเกิดกิจการทุกวันนี้เลย
อืม อืม